Oral-B แบรนด์ผลิตภัณฑ์สุขอนามัยช่องปากสัญชาติอเมริกัน ที่ได้รับความนิยมทั่วโลกรวมถึงประเทศไทย และเป็นแบรนด์สีฟันไฟฟ้าที่มีคนใช้อันดับหนึ่ง และทันตแพทย์ทั่วโลกต่างแนะนำ จัดงานเปิดตัวแปรงสีฟันไฟฟ้าใหม่ Oral-B iO เซเว่น เอาใจคนไฮเทคและดูแลสุขภาพฟัน ด้วยการประสานเทคโนโลยี ไอ โอ ที่ทันสมัยที่สุดจาก Oral-B เข้ากับการดูแลสุขภาพปากและฟันที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่อย่างตรงจุด ภายใต้สโลแกน ทำความสะอาดหมดจด อ่อนโยนแบบมืออาชีพ พร้อมชวนเหล่าเซเลบร่วมสัมผัสการแปรงฟันอย่างมีสไตล์ ณ สยามพารากอน ภายในงานเปิดตัว Oral-B iO เซเว่น สุด Exclusive เมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีเหล่าเซเลบริตี้ยุคใหม่ ผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพปากและฟัน และสาวกคนรัก gadget มารวมตัวกันที่หอ เอส ซี บี เอ็กซ์ ณ ชั้น สี่ สยามพารากอน ที่ถูกเนรมิตให้เป็น community ของคนไฮเทค เพื่อร่วมสัมผัสแปรงสีฟันสุด cool อาทิพลอยหอวัง เขมิศราพลเดช โอซาแวง และซินดี้ ศรินยาบิชอป โดยจบงานทุกคนได้พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่คือแปรงสีฟันที่ง่ายล้ำสมัย และมีสไตล์แห่งยุค สัมผัสการแปรงฟันที่แตกต่างกับแปรงสีฟันไฟฟ้า Oral-B iO เซเว่น ทำความสะอาดทั่วถึงอย่างอ่อนโยน ด้วยเทคโนโลยีที่ดีที่สุดจาก Oral-B ได้แล้ววันนี้ ในราคาเพียง หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาท บรรจุกล่องสุดหรูที่ประกอบไปด้วยแปรงสีฟันไฟฟ้ารุ่น iO เซเว่น หนึ่ง ด้าม พร้อมหัวแปรง Ultimate หนึ่ง ชิ้น เคสสำหรับการเดินทาง พกพาสะดวกได้ทุกที่ แท่นวางหัวแปรง และแท่นชาร์จแม่เหล็ก ที่ชาร์จเต็มไวภายใน สาม ชั่วโมง และใช้แปรงสีฟันได้นานถึง สอง สัปดาห์ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง ค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ หรือติดตามข่าวสารดีๆของ Oral-B ได้ที่ Facebook Oral-B Thailand Instagram Oral-B Thailand YouTube Oral-B Thailand และ TikTok Oral-B Thailand
ซินดี้วันนี้มาเปิดตัว ร่วมงานเปิดตัวเป็นไงบ้างคะ
ใช่ค่ะก็ร่วมงานเปิดตัว Oral-B iO iO เซเว่น
ไอ
ใหม่นะคะ
อ่า
ต้องบอกว่าเป็น โอ้โห ต้องล้ำมากเลยในเรื่องของนวัตกรรมแปรงฟันใหม่นะคะซินดี้ก็เป็นคนหนึ่งที่คุณหมอฟันบอกตลอดเวลาเลยว่าแปรง
อืม
แปรงแรงเกินไป เดี๋ยวเหงือกจะมีปัญหา แต่พอมาดูอันนี้แล้วแบบว่าสงสัยต้อง จัดแล้วล่ะค่ะจัดให้คุณสามีด้วยค่ะ
เออ ส่วนตัวแล้วพี่ซินดี้มีวิธีในการดูแลรักษาสุขภาพช่องปากยังไงบ้างคะ
ก็ก็เหมือนคนทั่วไปอะค่ะ ก็แปรงฟันแต่วันนี้ได้ความรู้มากเลยว่าส่วนใหญ่แล้วเราก็จะแปรง เอ่อเร็วไปนิดนึง จริงๆ เราต้องสองนาที แล้วก็ต้องพยายามที่จะแปรงแบบให้ทั่ว นึกว่าแปรงดีแล้ว แต่พอมาวันนี้รู้สึกว่าเราจะต้องกลับไปปรับพฤติกรรมในการแปรงให้ดีกว่านี้ค่ะ
จากเทคโนโลยีที่วันนี้พี่ซินนี่ได้เห็นคือมันล้ำไปเยอะมาก
โอ้โหล้ำมาก แล้วแล้ววิธีการเปรียบเทียบของเขาคือดีมากเลย เหมือนกับว่าอย่างอื่นเราก็เปลี่ยนมาหมดแล้วเนาะ การซักผ้าตอนนี้ก็มีเครื่องซักผ้าเอ่อเครื่องดูดฝุ่นจากเมื่อก่อนต้องใช้เอ่อเอ่อไม้กวาด แต่ทำไมแปรงสีฟันของเรามันยังไม่เปลี่ยน แต่วันนี้เปลี่ยนแล้ว แล้วก็รู้สึกว่ามันจะมาตอบโจทย์ ทั้งคนที่ต้องการที่จะทำความสะอาดช่องปากนะคะ ดูแลเอ่อฟันของเราให้สะอาด แล้วก็ดูแลเอ่อสภาพเหงือกของเราด้วยอืม
สุดท้ายอยากให้พี่ซินนี่ฝากค่ะสำหรับว่าการดูแลช่องปากได้แบบว่าอย่างอย่างแปรงสีฟันนี้ก็เป็นเทคโนโลยีใหม่ด้วย
ค่ะ คิดว่าหลาย ๆ คนอาจจะมองข้ามนะคะว่าสุขภาพภายในช่องปากของเรามันสำคัญยังไง จริง ๆ แล้วมันส่งผลต่อเรื่องของสุขภาพทางร่างกายของเราเลย ก็อยากจะให้หันมาดูแล แล้วก็ตอนนี้เรามีอีกหนึ่งนวัตกรรมที่แบบล้ำมาก ๆ เลย อยากจะให้มาศึกษา แล้วก็เอ่อรับรองเลยว่ามั่นใจในเรื่องของ Oral-B ค่ะ